สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดงวดประจำวันที่ 1 มิถุนายน พ.ศ. 2566เนาะจ้ามาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องกับบ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้าแนวทางนี้เพิ่นบอกว่าเลขมาล่างว่าซั่นแอดแสงเดือนเนาะค่ะเพิ่นให้มาเนาะจ้าเพิ่นบอกว่าเลขมาล่างงวดนี้ว่าซั่นงวดที่แล้วเพิ่นให้4กับ9มาตัวใดตัวหนึ่งล่างว่าซั่นเนาะค่ะเนาะมา9เนาะจ้าออก99แอดแสงเดือนเนาะค่ะงวดนี้เพิ่นบอกว่าเลขมาล่างอยู่ที่3กับ5มาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นเนาะจ้ะ3และ5มาตัวว่าซั่นเนาะจ้ะแนวทางล่างอย่างเดียวเนาะค่ะเนาะแอดแสงเดือนว่าซั่นเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเด่นล่างแอดมาลีเนาะค่ะแอดมาลีงวดที่แล้ว249มา9เนาะจ้ะงวดนี้739ติดดับยายไพ่ตัวหนึ่งเนาะจ้ะ9คันมักกัดจวดจาดได้เลยคือเก่าเนาะค่ะเนาะจากแนวทางเด่นล่างแอดมาลีเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางร้อยบนแนวทางของอาจารย์ต่อกฤษณะเนาะค่ะร้อยบนงวดที่แล้ว8กับ0บ่เข่าร้อยเนาะพี่น้องเนาะเข่า10งวดนี้0ตัวเดียวว่าซั่นร้อยบนของอาจารย์ต่อกฤษณะเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้อาจารย์หนุ่มเชียงใหม่เนาะค่ะมักส่วนโตว่าซั่น1 มิถุนาแล้วบอกว่าเด่น0มาแน่นอนว่าซั่นเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางแอดซุปเปอร์แมนเนาะค่ะงวดที่แล้วเข้าเนาะจ้ะเข้า99เนาะพี่น้องเนาะงวดนี้มาตามต่อจ้ะ2ตัวล่างเท่านั้นเนาะค่ะล่างเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ35 34 45และ44พี่น้องค่ะบ่หลายคู่เนาะพี่น้องมากระจวดจาดน้ำเพลินได้เลยเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของศิษย์หลวงพ่อโสธรเนาะค่ะศิษย์หลวงพ่อโสธรงวดที่แล้วได้เข้า2ตัวบนอยู่ที่03เนาะจ้ะงวดนี้เพิ่นบอกว่าเพิ่นจับให้เฮาแล้วเนาะค่ะเนาะ024 624และ436พี่น้องจ้ามากระจวดเลยเนาะค่ะเนาะอันนี้คือแนวทาง2ตัวเทิงศิษย์หลวงพ่อโสธรเพิ่นเน้นอยู่ที่24กับ36เนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์อัศนีเนาะค่ะเซียนอัศนีวิ่งบน0 5 0 8 08 05และ85ข้างล่างฟัน6เนาะพี่น้อง63 65และ 6 6ติดดับสายแข็งเด้อพี่น้อง จะบอกให้ 6 ล่างติดดับสายแข็งเนาะค่ะ ติดดับอาจารย์ชนะพลเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดเจเน็ต แอดเจเน็ตบอกว่าเด่นล่างอยู่ที่ 468 เนาะค่ะเนาะ แอดซัก 10 หน่วยล่างอยู่ที่ 790 เพิ่นเลยเอามาจับมัดโฮมกันเนาะจ้ะ 47 49 40 67 69 60 87 89 และ 80 อันนี้คือแนวทางเอาแอดเจเน็ตกับแอดซักมาจับมัดโฮมกัน แนวทางล่างเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดมากระจวดจาดน้ำเพลินได้เลยเนาะค่ะ แต่บ่ติดดับเนาะพี่น้องเนาะ ติดดับสายแข็งอยู่ที่คู่ละคู่กลางเนาะพี่น้อง 67 69 60 เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางคนโคราชเนาะจ้ะเอามาจับมัดกัน 10 หน่วยบนคือกันเนาะจ้ะเอามาจับกันได้คู่โตดบนแคปหน้าจอ 1/6/66 สัญจรเนาะพี่น้องเนาะ ว่าไปตามสูตรเพิ่นค่ะพี่น้องเลขสัญจรสารคามเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเด่นบนมาตัวเอลเดนเนาะค่ะเนาะ รับประกันล้านเปอร์เซ็นต์เลยว่าสั่น5กับ6มาตัวเนาะค่ะ มาแนวทางเทิงอย่างเดียวเนาะค่ะพี่น้อง ล่างยังไม่มาเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าส่วนมากก็จะเข้าแนวทางเทิงคู่โตดท้ายว่าสั่นพี่น้อง 05 08 15 และ 18 แนวทางเทิงจากแนวทางของ แอดเคอีเนาะค่ะ บนอย่างเดียวเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางดับ10บนว่าสั่นดับ10บนงวดที่แล้ว ดับ2ว่าสั่นพี่น้องเอาอยู่เนาะจ้ะงวดนี้ดับ10บนว่าสั่นค่ะพี่น้องคะดับหลัก10บนแนวทาง คนเพชรบูรณ์เนาะจ้ะเลขเพชรบูรณ์เนาะค่ะเนาะดับ4บนว่าสั่นพี่น้องจ้างวดนี้เนาะจ้ะงวดที่แล้วดับ2งวดนี้ดับ4เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางคู่บนค้นคนสูตรว่าสั่นพี่น้อง มาเบิ่งค่ะงวดนี้เพิ่นบ่ได้ให้หลักร้อยมางวดที่แล้วเข้า30เนาะจ้ะงวดนี้แคปหน้าจอได้เลยเนาะค่ะบ่ได้อ่านให้เนาะพี่น้องเนาะคนค้นสูตรว่าสั่นพี่น้องจ้า2ตัวบนเนาะค่ะ สูตรนี้ก็เข้าดีอยู่เด้พี่น้อง ลองเอา5กับ6ยืนเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเด่นบนแอละเด่น เพิ่นได้มา5กับ6ก็ลองเอา5กับ6ยืนเบิ่งเนาะค่ะ5กับ6มีตัวไหนมั่งว่าสั่น52 53 54 55 62 63 64และ65อันนี้คือแนวทางเลขติด5กับ6ของเอลาเดนเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทาง103สูตรชนกันอยู่ที่ว่าสั่นงวดที่แล้ว103สูตรชนกันอยู่ที่9เนาะค่ะเนาะ คนล็อกเลขเนาะจ้ะซื้อเพิ่นเนาะ งวดนี้เพิ่นบอกว่าหามาหลักร้อยว่าสั่นเนาะค่ะเอามากระจวดจาดน้ำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ พิจารณาเป็นแนวทางน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเลขมหาลาภเนาะค่ะเนาะ เลขมหาลาภเพิ่นบอกว่างวดนี้ว่าสั่นเด่นอยู่ที่0กับ5เนาะจ้างวดที่แล้ว4กับ9เนาะจ้ะงวดนี้0กับ5มาตัวเลขมหาลาภสำหรับผู้ใดรอคอยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของยออินเตอร์ไม่ใช่ยออินเตอร์นะคะบ่าวไทยยอเนาะค่ะ ออกซื้องวดแรกว่าสั่นงวดที่แล้วเด่นล่างว่าสั่น เพิ่นเด่นล่างมาแค่2ตัวเนาะจ้า
สวัสดีจ้าพี่
งวดที่แล้ว99ก็90เนาะค่ะ เลข2คู่พี่น้องมักตัวใดจวดเลยเนาะจ้ะ เพิ่นบอกว่างวดนี้52กับ53เพิ่นฟัน52ล่างตัวเดียวเนาะค่ะพี่น้อง แนวทางชอบค่อยตามเด้อว่าซั่นบ่าวไทยย่อเนาะค่ะเนาะแนวทางของบ่าวไทยย่อค่ะพี่น้องค่ะล่างเน้นๆตัวเดียวเพิ่นฟันมา52เนาะจ้ะ ผู้ใดจะกัน53ก็ได้เนาะค่ะพี่น้องแต่ว่าติดเลขมหาลาภเนาะพี่น้องเนาะเลขมหาลาภก็แอรัชนกอยู่ที่เน้นอยู่ที่5เนาะค่ะเนาะมา5และ0ว่าซั่น ก็เลย เลขมี5ก็สิ52คือว่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดเขาเจ้าก็ผู้หนึ่งให้มา2ผู้หนึ่งให้มา5เนาะจ้ะ ก็สิเท่านั้นตัว52เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางคู่โตดบนว่าซั่นจ้ะขอบคุณข้อมูลเพิ่นเนาะค่ะเนาะ10บนเด็ดๆและหน่วยบนเงินล้านว่าซั่นเด่นอยู่ที่01 05 06 515 5161และ56เนาะจ้ะ พี่น้อง ถ้าเอาชนกันก็เวลาเด่นเลขวิ่งเอลาเด่นจะอยู่ที่5060 5161 65เนาะจ้ะ เพราะว่าเอลาเด่นแล้วได้5กับ6มาเนาะค่ะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเอา10บนไปชมก่อน อันนี้คือแนวทาง10บนเนาะค่ะเนาะเอลาเด่นเนาะจ้ะงวดที่แล้ว เข้า10บน อันนี้คือแนวทางหลัก10บนของเอลาเด่นเนาะจ้ะ0เนาะพี่น้องงวดนี้5 6 7มาตัวใดตัวหนึ่งสูตรนี้แม่นค่ะพี่น้องคะสูตรนี้ของเอลาเดนแม่นเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดสวนแตงเนาะค่ะแอดสวนแตงอยู่ที่918 175 9 931 630 957เนาะจ้าสองตัวอยู่ที่13 15 18 90 93 97และ30สำหรับสายในบอกมายังบ่มาเพิ่นหลุดเนาะค่ะหลุด เขาตะเลขเด่นเพิ่นเนาะจ้ะ เพิ่นเด่นเก่าเนาะงวดที่แล้วเนาะเข้าแต่เลขเด่นเนาะค่ะงวดที่แล้วเนาะจ้ะเนาะ งวดนี้ว่าไปถ้าเพิ่นมาว่าจะเข้าบ่เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดนิวตันเนาะจ้ะมาค่ะ เด่นอยู่ที่2091เนาะจ้ะเน้นๆ091 91 90 10เนาะค่ะ วิ่งเก้ากับ1เพิ่นคัดให้มาแล้วแอดนิวตัน ต่อไปเลยจ้าเฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางแอดนางฟ้าน้อยใจเกินร้อยเนาะพี่น้องเนาะแอดนางฟ้าน้อยงวดที่แล้ว เพิ่นฟันบนอยู่ที่ 0 เนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นบ่เข้า เพิ่นจับคู่ โอ้ย จับคู่เข้าเด้อค่ะพี่น้อง ขอโทษขออภัยแอดนางฟ้าเนาะค่ะเนาะ เพิ่นจับคู่เข้า 03 เนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งค่ะ งวดนี้เพิ่นบอกว่าเด่นบนอยู่ที่ 7 และ 2 เพิ่นให้มา 02 72 73 12 23 312 คือเน้นๆ หนักๆ เนาะจ้ะ ตัวกัน 3 ตัวอยู่ที่ 302 372 623 912 เนาะจ้ะ พี่น้องจ๋า จากแนวทางแอดนางฟ้าน้อยใจเกินร้อยเนาะจ้ะ มาเบิ่งแนวทางล่างเพิ่นเนาะจ้ะ ล่างลาวบอกว่าฟัน 0 มาแน่นอน 02 09 06 เน้นๆ คือ 05 กับ 08 ถ้า 05 จะไปตรงกันกับแนวทางของแอดรัชนกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะ ว่าไปตามสูตร ท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สุผู้สุคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทาง ให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า กะขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า